ทีนี้มึงจะบอกกูได้หรือยัง ว่ามึงคุยอะไรกับไอ้แก้ว
ฉันไม่ได้คุยเลย
ปลิ้นปล้อน มึงคิดจะหลอกกูหรือ ถ้ามึงไม่ได้บอกอะไรไอ้แก้ว มีหรือมันจะทิ้งเงินทิ้งทองไว้ให้มึงตั้งมากมาย หรือว่ามึงรู้เรื่องอะไร แล้วมึงไม่บอกกู
พอทำพ่อช้าง
เงียบ พูด ไม่ยอมพูด มึงก็ไม่ต้องพูดไปตลอดชีวิต
มึงก็ไปเอามาทำไม พ่อช้าง พ่อช้างอย่าเลยลูก
ทีนี้มึงจะพูดหรือยัง
โอ้ โอ๊ยพอแล้วเดี๋ยวมันตาย
ฉันกลัวแล้วจ้ะอย่าทำอะไรฉันเลยนะจ๊ะ
งั้นเองก็บอกข้ามาให้หมด ว่าเองคุยอะไรกับไอ้แก้วบ้าง
ฉันฉันบอกขุนแผนว่า แม่วันทองไม่เคยลืมเขาเลย
ไม่เอาพ่อช้างพอแล้วพ่อช้าง
มึงคุยอะไรกับไอ้แก้วอีก มึงคุยอะไรกับไอ้แก้วอีก
พอแล้วพอแล้ว
ฉันยอมแล้วจ้ะพ่อช้าง พ่อช้างอย่าทำอะไรฉันเลยนะ
มึงคุยอะไรกับไอ้แก้ว มึงคุยอะไรกับไอ้แก้วอีก
ฉันกลัวแล้วจ้ะ ฉันได้ยินพ่อแก้ว คุยกับกุมารทองว่า จะพาแม่วันทองหนีเข้าป่าจ้ะ
พวกมึงมันนี่สิเร็ว
เร็วเข้า เร็ว
เร็ว
แม่แก้ว ไอ้แก้ว ถ้ามีกู ก็ต้องไม่มีมึง
ใครจะอยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรักใคร เจ็บที่ใครใครเขาก็มองว่าเราหลายใจ เกลียดตัวเองจริงๆที่ฝืนหัวใจ ไม่ได้ ฉันยอมสองใจ